สวัสดี FC แฟนเพจครับวันนี้งานซ่อมบำรุงดูแลรักษาเครื่องยนต์นะของไอ้ มิซู ปาเจโร่ คันนี้มีปัญหา FC แจ้งผมว่าเครื่องยนต์มีเสียงดังนะครับ ตอนนี้ทีมงาน หรือฝาหน้าเครื่องยนต์ออกมาดูนะครับเนาะเปิดให้ดูหน่อย เปิดให้ดูหน่อย มีอะไร เสียงดัง นี่นะครับ เฟือง สายพาน ปั๊มนะครับ รูดนะฮะนี่ฮะอันนี้ชอบเป็นนะในรถรุ่นนี้นะสำหรับมิซู บิชิ ปาเจโร่เครื่องยนต์ 4D56 นะจะมีไททัน 4D56 ก็อาการจะคล้ายๆกันนะครับ คันนี้จะมีเปลี่ยนชุดสายพาน timing 1ชุดนะครับแล้วก็ตัวดัน สายพานสำคัญเลยนะครับ นี่นะตัวดันสายพาน รอก timing ตัวนี้นะต้องเปลี่ยนทุกครั้งนะครับเวลา ทำการ service นะครับอ้าวเจอสาเหตุแล้วนะเวลาเร่งมี เสียงดังนะครับเกิดจากสายพาน timing รูดนะดังคุกคักคุกคักอยู่ข้างในนี่เลยนะอ่ะโอเค คันนี้เดี๋ยวเราแจ้ง FC นะครับแล้วทำการซ่อมบำรุงครับผม มาดู มิซูบิชิ ปาเจโร่ เครื่องยนต์ 4D56 นะ ก็คันนี้เราแนะนำ FC เรานะเปลี่ยนซีลนะครับ ในซีล เพลาราวลิ้นนะครับ เปลี่ยนนะครับ แล้วก็ลงมาดู ซีลนะ เพลาเข้าเหวี่ยงเปลี่ยนนะครับ มันจะมีซีลปั๊ม นี่ ตรงนี้เปลี่ยนนะครับ อะไรที่เราจะเปลี่ยนในคันนี้นะก็จะมีพวกหนึ่งสายพานแอร์ สายพานแอร์แล้วก็ไอ้ท่อ ตัวนี้ท่ออินเตอร์นะแตกนะครับ แล้วก็ชุดสายพาน timing นะฮะ สายพาน timing อะไรแท้นะ แล้วก็ ชุดสายพานปั๊มนะครับ แล้วก็ รอก ปั๊มนะรอก timing นะครับ ตัวนี้ขาดไม่ได้นะฮะ เป็น ตัวดันสายพานนะ timing เนี่ยเราระวังให้ดีนะควรเปลี่ยนทุกครั้งนะอันตรายมากๆนะ อะไรที่ใช้ก็เน้นเป็นอะไรแท้นะครับผมนะ แล้วก็ชุด ลูกรอกหน้าเครื่องชุดนั้นนะเป็น ชุดเฟืองนะชุดโมเล่นะ พวกนั้นยังใช้การได้อยู่ไม่ต้องเปลี่ยนนะก็ประหยัดงบไปนะครับผมสำหรับ 4D56 คันนี้นะครับ ส่วนอีกคันนะคันนี้เชฟโรเลตโคโลราโดนะฮะ เครื่องยนต์ 4JK1 ใน Isuzu ใช้อะไรตัวเดียว Isuzu นี่แหละนะคันนี้มีปัญหานะครับ FC ทำหัวฉีดมาจาก อู่แห่งหนึ่งนะครับ เกิดปัญหามาแก้ไข คือเบื้องต้นบอกทำหัวฉีดมาแล้วนะสำหรับคันนี้แต่ เครื่องยนต์ยังสั่นเขย่านะอาการคล้ายๆวาล์วรั่วนะ อาการคล้ายๆวาล์วรั่ววาล์วยันนะเราเช็คแล้ววาล์วปกตินะครับแล้วก็ วัดกำลังอัดนะ วัดกำลังอัดของเครื่องยนต์นะคันนี้กำลังอัด ผ่านนะ ไม่มีการรั่วของกำลังอัดที่ทำให้เครื่องยนต์ถึงกับสั่นนะครับ ปัญหาเกิดจากหัวฉีดทีนี้ไปดูหัวฉีดนะไปดูหัวฉีดของคันนี้ก็หัวฉีด บอกเพิ่งไปเปลี่ยนปลายมานะครับก็ ต้องดูอีกทีนึง <laughs> แต่หลักๆนะครับเราเทสหัวฉีดเบื้องต้นหัวแรกหนึ่งรู้เลยหนึ่ง ระยะยกของหัวฉีดไม่ได้นะครับ ระยะยกของการฉีดหัวฉีดไม่ได้นะแล้วก็ น้ำมันนะครับตวงแล้วได้น้อยมากนะไม่ผ่านนะครับ หัวฉีดเสียแน่นอนนะครับ ก็สำหรับคันนี้นะฮะ เบื้องต้นก่อนที่เราจะถอด หัวฉีดนะนำมาแก้ไขนะก็คือได้ ดูค่าสดนะครับของหัวฉีดแล้วนะฮะหัวฉีดสูบที่2และสูบที่4เป็นปัญหาในการรั่วนะครับ ค่าไม่ปกตินะเลยทำให้เครื่องยนต์มันสั่นเขย่านะครับ แต่ FC แจ้งว่ารถคันนี้นะมาด้วย อาการที่ว่าไปทำหัวฉีดมาแล้วแต่มันไม่จบนะครับก็เลยขอวัดกำลังอัด เพื่อความชัวร์ก่อนนะครับ ก็ เช็คค่าสดหัวฉีดดูค่า Data ค่าสดนะเรียบร้อยหัวฉีดเป็นปัญหาแต่ว่าอย่าเพิ่งมั่นใจนะเราเลยวัดกำลังอัด ของเครื่องยนต์นะ ก็เจอปัญหาคือหัวฉีดแน่นอนนะเพราะว่าอย่าหลงทางนะครับคือบางครั้งทำหัวฉีดแล้วไม่จบนะครับเครื่องยนต์อาจจะพังก็ได้นะอันนี้ ฝาก เพื่อนช่างด้วยกันนะครับคือหนึ่งวัดกำลังอัดด้วยนะก่อนที่จะทำหัวฉีด อย่าไปเหมาว่าหัวฉีดมันจะเสียนะครับคือดึงปลั๊กแล้วหัวฉีดไม่ทำงานนะ แต่ว่ากำลังอัดมันรั่วนะครับเลยทำให้เครื่องยนต์เนี่ย มันสั่นเขย่าเดินไม่เต็มสูบนะวาล์วเช็คแล้วนะครับปกตินะสำหรับคันนี้นะครับ ก็จะดำเนินการต่อในการ ซ่อมเปลี่ยนปลายหัวฉีดแล้วก็เทสตวงน้ำมันนะครับสำหรับ คันนี้ สำหรับ Z71 เครื่องยนต์ Isuzu คันนี้นะครับ ที่ทำหัวฉีดมาที่เป็นปัญหานะคือหนึ่งเลย ระยะยกไม่ได้ น้ำมันที่ฉีดนะก็ไม่ได้น้ำมันฉีดห่างกันประมาณ14 ซีซีนะครับ คือเยอะมากนะฮะ ปลายหัวฉีดนั้นน่าจะเป็นของไม่ดีเกรดไม่ดีนะครับ ปลายหัวฉีดต้องรู้ที่มาที่ไปนะครับ ใช้ได้ไม่ได้ต้องระวังให้ดีนะครับกับอะไรทุกวันนี้น่ากลัว เดี๋ยวเราเช็คปรับตั้งวาล์วให้ใหม่นะแล้วก็เดี๋ยวใส่หัวฉีดเข้าไปแล้วก็ทำการสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับผม ไอ้มิซูปาเจโร่เปลี่ยนชุดสายพาน timing นะครับ เอาทดสอบก่อนประกอบ เอาเลย ติดชึ่งเลยเบา พอรู้เรื่อง เอา ตาติดแล้วเดี๋ยวประกอบล้างทำความสะอาดก่อนส่งนะสำหรับงานวันนี้มิซูปาเจโร่ ส่วนในงาน 3.2 อีก1คันนะที่รับเข้าวันนี้ก็ เครื่องยนต์นะครับมีปัญหา เสียงดังป๊อกป๊อกป๊อกจากท่อนล่างกำลังวิเคราะห์งานอยู่ตอนนี้หรือเปิดฝาสูบนะครับแล้วก็ เดี๋ยวชักไส้ออกมาดูนะครับถึงปัญหานะครับ สำหรับ 3.2 คันนี้นะฮะ ส่วน เอเวอเรสต์ 2.2 คันนี้นะครับทำจากที่อู่ไปนะ มาการควันขาวไหล ทำเสร็จ ตอนนั้นเปลี่ยนไฟหัวฉีดไปนะคันนี้ ทำไปทำมา FC บอกควันดำเหลือเกินมาแก้ควันดำนะครับ เบื้องต้นตรวจสอบเจอ ท่อไอดีรั่ว หรือว่ายางท่อไอดีตรงนี้ มีปัญหานะกำลังสั่งอะไรมาเปลี่ยนให้อยู่นะครับสำหรับแก้ปัญหาควันดำใน Ford Everest 2.2 คันนี้ครับ ส่วน Camry คันนี้จัดช่วงล่างนะครับโอ้โห โล่ใหม่หมดเลยนะครับ โช้คอัพคู่หน้า ลูกหมากแหลกลูกหมาก กันโคลงลูกหมากกันชัก ยางกันฝุ่นเพลาขับยางกันฝุ่นแหลก นะ จัดระบบช่วงล่างใหม่นะปีกนก เปลี่ยนใหม่นะครับ โอเคนะครับกับงาน ของวันจันทร์ที่ 20 นะฮะเดี๋ยวช่วงเย็นๆก็น่าจะเสร็จหมดแล้วนะฮะสำหรับคันนี้นะครับวันนี้นะครับ สำหรับ คันนี้นะอาการเครื่องยนต์สั่นตอนนี้ทีมงานก็ ประกอบใกล้เสร็จแล้วจะทำการสตาร์ทนะครับ มิซูปาเจโร่นะประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมส่งกันนี้พร้อมส่ง นะส่วนเปต้าพัน โมดูล ABS นะครับคันนี้ ติดโค้ด U 3000 มา จัดการแก้ไขให้อยู่นะครับ เปลี่ยนโมดูล ABS ใหม่1ตัวครับ สตาร์ทเครื่องให้หน่อย <laughs> สตาร์ทเครื่องให้หน่อย ชึกนึงก่อนนะ แจ็คก่อน แจ็คทีหนึ่ง แจ็คแล้วบิดกลับ ไม่แตกแล้วบิดกลับก่อนทีนึง หมุนสตาร์ทแล้วบิดกลับ บิดยัง อ้าวบิดแล้วไม่เงียบอ่ะ เอาเลย เบาดับกลับ เดี๋ยวสตาร์ทเองเดี๋ยวสตาร์ทเอง อันนี้น้ำมันยังไม่มานะผมเจมล่มเจมล่ม ติดมาแล้ว ติดมาแล้วทำไมมันยังสั่นอยู่ เฮ้ยนิ่งแล้วนิ่งได้ไงวะ เฮ้ยไม่นิ่งอ่ะ ตายแล้ว นิ่งกริบเลย เฮ้ย เป็นไปได้ไงเนี่ย ของเดิมเข้ามานะครับเครื่องยนต์ เดินประมาณ 2-3 สูบนะครับเดินไม่ครบ4 สูบนะฮะสำหรับคันนี้ ก็คือหัวฉีดเสียนะครับ นี่ให้ดู ชัดเจนนะ นิ่งกริบ ปรับระยะยกนะครับแล้วก็เปลี่ยนปลายหัวฉีดนะฮะ ให้ใหม่นะครับ ก็ปัญหาหลักๆของคันนี้ก็คือเกิดจาก ไม่อยากพูดเยอะคือ อะไรนะน่าจะได้ของไม่ดีมาใส่นะครับประมาณนั้นนะครับเลยทำให้เกิดปัญหานะครับ ระวังนะฮะหลงทางนะครับถ้าเจออะไรไม่ดีนะครับ บอกปลายเปลี่ยนแล้วทำอย่างอื่นแล้วไปไล่อย่างอื่นแล้วเกิดปัญหาอีกนะครับ สำคัญที่สุดคือ อะไร ที่มาที่ไปต้องชัดเจนนะครับ ประมาณนี้นะคันนี้จบเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวต้องออกไปวิ่งทดสอบก่อนนะครับสำหรับคันนี้ คือ เรื่องรอยรั่วนะครับสำคัญนะฮะ คันนี้ไปเปลี่ยนพวกชุดซีล เบ้าซีลแป๊บมาแล้วนะแต่ว่าเรารื้อ ขออนุญาตเปลี่ยนซีลแป๊บทุกครั้งนะเพราะว่าเวลา ใช้ไปนะจะมีปัญหาเรื่องซีลแป๊บรั่วนะครับก็คือมันแข็งตัวเวลาเจอความร้อนนะครับประมาณนี้นะ เชฟเปลี่ยนหัวฉีดนะ เปลี่ยนปลายหัวฉีดเสร็จเรียบร้อยมาดูคันนี้ต่อ ที่ มีปัญหาเรื่องควันดำนะครับ โอลิงนะฮะ เปลี่ยนนะครับโอลิงมีปัญหานะครับ โอเค เดี๋ยวเราจัดการให้แคมเมอรี่เปลี่ยนโช้คอัพนะฮะเบิกศูนย์นะครับผม ตัวนี้ยังไม่ได้ประกอบเข้าไปนะครับตัวนี้ประกอบแล้วนะ อะไรเบิกศูนย์นะ อ้าวโลโก้หายไปไหนวะ <laughs> แต่เบิกศูนย์ ซ้ายขวานะครับ คันนี้เยอะนะปีกนก ตัวนี้ เปลี่ยนใหม่ทั้งตัวเลยนะครับ เปลี่ยนแต่บูชไม่จบ เพราะว่าบูชเป็นอะไรที่ไม่ค่อย ทนทานนะเพราะว่า บางอย่าง เราซื้อมาอัดแต่มันใช้งานไม่ได้จริงนะครับสอบถาม FC เอาแบบไหน FC บอกเปลี่ยนทั้งปีกเลย ทั้งปีกแบบนี้เลยจบกว่านะครับแล้วก็ นี่ลูกหมากกันโคลงนะครับ แล้วก็ลูกหมากกันชักลูกหมากแหลกเปลี่ยนนะลูกหมากกันโคลงคือตัวนี้นะเปลี่ยนนะครับ จัดช่วงล่าง1ชุดนะสำหรับแคมรี่คันนี้ครับ นะ งานที่อู่นะก็มีหลากหลายรูปแบบนะครับงานเครื่องยนต์งานช่วงล่างนะครับ ระบบไฟนะมาหมดเลยมาเต็มนะครับ ก็แก้ไขกันไปนะสำหรับ FC นะ ที่ศรัทธานะก็นำรถเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับ FC ที่โทรสอบถามนะครับ คุยกันไม่รู้เรื่องผมบอกเลย คุยหน้างานอย่างเดียวโทรมาสอบถามก็คือทำมาหมดแล้วแต่อาการ ยังอยู่ยังเป็นเหมือนเดิมนะครับอันนี้แนะนำนะครับนำรถ เข้ามา ตรวจสอบนะครับ ถึงจะชัดเจนที่สุดนะโอเคนะครับกับปัญหาเยอะแยะมากมายฮะแก้ไขให้ ที่อู่แง้เจริญการช่างนะฮะอย่าดูอย่างเดียวครับกด Subscribe ให้เราด้วยนะครับกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อติดตามนะครับวันนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับผมจะจบงบไม่บานปลายที่อู่แง้เจริญการช่างนะครับ